ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัด 8.3 หน้า 70 นะคะ ข้อที่ 3 นะคะ ให้นักเรียนสร้างวงกลมที่มีรัศมียาว 2.9 เซนติเมตร พร้อมกำหนดชื่อวงกลม มาดูวิธีการสร้างนะคะ ขั้นแรกค่ะ สร้างจุด 1 จุดนะคะ ครูให้เป็นจุด Y นะคะ ลากเส้นให้ยาว 2.9 เซนติเมตร ซึ่งก็คือรัศมีนะคะ ต่อไปนะคะ กางวงเวียนให้มีรัศมียาว 2.9 เซนติเมตรนะคะ เขียนวงกลมนะคะ เราก็จะได้วงกลมที่มีรัศมี 2.9 เซนติเมตร โดยครูกำหนดชื่อให้เป็นวงกลม Y นะคะ รูปที่ได้นะคะก็จะเป็นวงกลมที่มีรัศมียาว 2.9 เซนติเมตร โดยครูกำหนดชื่อให้เป็นวงกลม Y นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ให้เขียนส่วนของเส้นตรง WE ยาว 3.7 เซนติเมตร แล้วสร้างวงกลมโดยให้จุด W เป็นจุดศูนย์กลาง และส่วนของเส้นตรง WE เป็นรัศมี มาดูวิธีสร้างค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราจะเขียนส่วนของเส้นตรง WE นะคะ โดยให้มีความยาว 3.7 เซนติเมตร ให้เป็นเส้น WE นะคะ ซึ่งยาว 3.7 เซนติเมตร ต่อไปค่ะ เราจะสร้างวงกลมโดยให้จุด W เป็นจุดศูนย์กลาง และส่วนของเส้นตรง WE เป็นรัศมี ดังนั้นเราก็จะกางวงเวียนให้ยาว 3.7 เซนติเมตรนะคะ เขียนวงกลมนะคะ ก็จะได้รูปออกมาประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้วงกลมที่มีส่วนของเส้นตรง WE ยาว 3.7 เซนติเมตร โดยจุด W นะคะเป็นจุดศูนย์กลาง และส่วนของเส้นตรง WE เป็นรัศมีนะคะ